ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ขู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะจ๊ะนะจ๊ะเอาหน้าข่อยคือเป็นจังงี้จังงี้อะไรแบบนี้ มันเหมือนเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีพลขับให้เหมือนเดิมนะครับผมพี่หมวยคนสวยของเราเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้อ้าวคือมืดแต่บันเนี่ย <laughs> โอ้ยคือเป็นจังชี่ วันนี้เราก็เดินทางนะครับผม จะถึง บ้านของพี่เบียร์แล้วนะครับผมกับบ้านของครูติ๋วอยู่มุกดาหารนะครับวันนี้เราจะมาบุกบ้านบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับผม เมื่อนี้มากินข้าวกับพี่เบียร์ครับพี่น้องครับผมออกจากกกอกมาประมาณ ตั้งแต่5 โมงเย็นนะพี่น้องตอนนี้ก็ทุ่มนึงแล้วนะครับผม ขับรถค่อยๆไหมพี่น้องเพราะว่า มันอยู่เทิงภูไหมพี่น้องครับเร็วบ่ได้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาบุกบ้านบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าพี่เบียร์ทำอะไร ให้บูมกินวันนี้นะครับผมคือแบบพี่เบียร์เราดีอีหลีพี่น้องครับผมแล้วว่าบูมเมื่อยแล้ว เราเลยแบบอันเฮ็ดกับข้าวไว้ถางสิแม่พี่น้องอุ้ยเจ้มันดีนะครับผมขอบพระคุณพี่เบียร์มากเลยกับครูติ๋วนะครับผมเพิ่นก็ดีน้ำบูมยังสี่พี่น้องจังได้ข่อยก็บ่ลืมเพิ่นได้พี่น้องเด้อยังไงก็ไม่ลืมพี่เบียร์ยังไงบูมก็ไม่ลืมนะครับผมทางข่อยถือเลขเนี่ยข่อยสิแบบ แบ่งให้พี่เบียร์เลยนะครับผม สัก 2-3 แสนก็ว่ากันไปนะครับผมตอนนี้ก็ตีไฟเลี้ยว เข้าบ้านพี่เบียร์แล้วนะครับผมโอ้ย <laughs> หลุมกับแบบหลาย <laughs> หาที่จอดรถเลยนะครับถึงบ้านพี่เบียร์แล้วเด้อครับผมวันนี้มีอะไรมาฝากพี่เบียร์ มีของมาฝากพี่เบียร์ด้วยนะวันนี้นะ บูมน้อยก็เปิดไฟสายนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ถึงบ้านพี่เบียร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เบียร์ได้อะไรให้บูมกิน ก่อนที่เราจะลงรถพี่น้อง เนื้อตัวเราเหม็นนะครับเราก็ต้อง มีอะไรฉีดให้มันหอมๆนะครับผมใส่แหละน้ำหอมเขาอยู่ใส่ละ น้ำหอมอยู่ใส่ เดี๋ยวนะพี่น้องก่อนสิลงไปเขาก็ต้องมี อันน้ำหอมก่อนนะครับผมต้องฉีดก่อน อันนี้ขอบพระคุณน้ำหอมจากพี่วิลาวันนะครับผมนี่อันนี้ของครูหมวยให้พี่หมวยฉีดน้ำหอมก่อนขอบพระคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีจากพี่วิลาวัน <laughs> น้ำหอมน้ำหอม เอ้าของบุ๋มอยู่ไหนล่ะ น้ำหอมบุ๋มอยู่ไหนนะ น้ำหอมบุ๋มอยู่พี่ แล้วก็กลิ่นผู้ชายนะครับผม อันนี้ส่งมาจากเมืองนอกผมได้นี่พี่น้องของพี่วิลาวันฉีดก้อนเนื้อตัวละมอมแมมมันเหม็นไหมพี่น้องขายปลาหมึกย่างเบิดมือนะครับผม <laughs> โอเค แล้วหลักของฝากแล้วพี่ใส่ ของฝากอะไรแล้วเดี๋ยว นี่ดิ
แบบรวมบ่
ของฝากพี่เบียร์แบบรวมนี่ครับผม
รวมใช่ไหม
M M
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
M อันนี้ก็จะเป็น ใส่กรอกแม่นบ่เฮ้ยนี่ก่อน
ไส้กรอกกับหม่ำ
ใส่กรอกกับหม่ำครับผม ซื้อมาจากบ้านลุงพลเอามาฝากพี่เบียร์นะครับผม บูมน้อยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาฝากพี่เบียร์ไหมพี่น้อง ไปลงรถกันเลยนะครับผม มาเอาเครื่องซักมาหน่อยจ้าเครื่องซักกับหัวซักมาให้บูมหน่อยบุ้ยไป ข่อยกระใส่แม่บ้านข่อยดีดีได้พี่น้อง เอาคือมืดแท้ มาถึงแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าพี่เบียร์ทำอะไรให้บูม กินบ้างเอา มันเป็นไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องข่อยย่างกายไหมพี่น้องเห็นบ่ไฟโซลาร์เซลล์อยู่บนหัวบูมนะเวลาบูมย่างกายมันก็จะ สว่างเลยไหมพี่น้อง ไฟโซลาร์เซลล์มาถึงบ้านบ่าวเบียร์แล้วนะครับผม ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านของพี่เบียร์นะครับผมแล้วก็จะเป็นรถของครูติ๋วนะครับผม <laughs> แล้วเราจะพาไปดูว่าพี่เบียร์ได้อะไรให้เรากินนะครับผม กินอีหยังหอมๆคือจังกินปลาแดกนี่แหละ ก๊อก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 มีใครอยู่ไหมครับ กินอะไรหอมๆคือจังกินปลาแดกได้อีหยังกินเนาะมันนี่พี่น้อง FC ว่าพี่เบียร์ได้อะไรให้บูมกิน มาหลุนเบิ้งพี่น้อง
ใจหมดมาแล้วค่ะมากินค่ะพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครูติ๋วสวัสดีพี่เบียร์ครับผม
มาเลยกินได้กินได้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อะไรกินได้เลยเนี่ยผ่าได้เนี่ย
ป๊า ด
เนี่ย
มีอัน
อ่า
ปลาเผา
อืม พี่วิลาวันเลี้ยง
โอ้ยขอบคุณ
อ๋อ
ป้าเสือเปิดเลยเสือ
มากค่ะขอบคุณ
แล้วก็มี
เอ้ยค่ะขาย
กุ้งมีตำแตงเอากินเลยก็ได้
มะม่วง
ขอโทษที่ทำให้รอนะครับก่อนอื่นบูมต้องขอโทษครูติ๋วขอโทษพี่เบียร์ก่อนนะที่ทำให้บูมรอวันนี้
ไอ้ยังไง ไม่เป็นไร มามา
นะครับคือว่าง่ายๆไอ้ออกมาโดดแล้วแต่ว่าอยู่เทิงผู้แบบนี้คือแบบมันสอกแสกไหม
เนี่ย
ต้องใส่ระยะเวลา
โอ้ยมันแบบเดินทางยากเป็นอย่างนี้นะ
กิน
ขอโทษมากๆเลยขอโทษที่ทำให้รอครับ
กินน้ำเลย
จ้ะ
กินของน้ำมาละ
อย่าง
เลยขายเดียวเออแบบนี้มันมา
อุตส่าห์ทำปูให้
มา
เสียบ่ท่าน
นะ
โอ้
เสียบมาได้
ไอ้อันนี้เอาหม่ำมาฝากพี่เบียร์นะครับ
ยังเนี่ย
ของ
ผม
โอ้ย
ฝากนะคะ
หมักไอ้ก็มีแบบหลายหนึ่ง
อันนั้นมกหม่ำ <laughs> อันนี้หม่ำกินนะ <laughs> ครูติ๋วหัวหล่อเลยมา
อันนี้ยังดิบเลยนะ
ยังดิบอยู่ ไอ้บุ๋มไม่ได้ซื้ออย่างมากบุ๋มมาไอ้ล่อไงบุ๋มก็เลยแบบอันไม่ได้จอด
น้อย
มาเลย
ซื้อไหม
กินทั้งเนี่ย
ไปซื้อหยัง
เดี๋ยวไปล้างสิ
คือตอนแรกว่าจะจอดซื้อลาบแมันบอแล้วที่นี่เอาเขาไปเบิ่งไลฟ์สดอันครูติ๋ว
อ่า
ตายสนอกจอดบ่ได้แล้วสนอก
อืมอืม
เขาไปเบิ่งไลฟ์สดครูติ๋วแม่บัดนี้ว่ามันอันครูติ๋วถ่าโดนแล้วบ่ซั่นเด้ก็เลยแบบ
แล้วเอาไม่ไป
บึ้นรถมาเลยพี่น้องนะครับ
อืม
นี่ล่ะพี่น้องปลาเผาเนาะขอบพระคุณพี่วิลาวันด้วยนะครับผม
มาเด้อมาทุกคนกินด้วยกันนะครับ
ไอ้ผมเหม็นแน่เด้อ
ตอนแรกว่ากินซอยจุอยู่
เดี๋ยวกับปลาแดกนี่จักไผเป็นไผ
ไปหน่อย
จอดร้านลาบแล้วจ้าแล้วที่นี่เขาเบิ้งอันช่องครูติ๋วน่ะนะคืออันบูมกดติดตามครูติ๋วอยู่แล้วนะเวลามีอะไรก็จะคือบูมกดกระดิ่งไหมไม่กระแจ้งเตือนใช่ไหมปึ้งน่ะนะ
อืม
ครูติ๋วกับบ่าวเบียร์อันเอียงก็ทำกับข้าวรอบูมกับพี่หมวยนะก็เลยบอกว้ายหมวยจอดบ่ได้แล้วสนอกก็เลยพากันขับรถออกมาเลยนะครับผม
ไปตลาดอยู่นี่มัน
แบบอุ้ยเราแบบ
บ่มีอันนั้นไหม
เกรงใจไหม
บ่มีเนื้อเขาบอกขา วันผ่าแล้วสั่ง
วันพระแล้ววันนี้น่ะเขาก็เลยไม่ฆ่าสัตว์
อืม
อ๋อ
ผ่าเลยนะ
มันก็เลยไม่ได้กิน
ข้าไปวัดก็ไม่เป็นไร
มัน มันจะพากินยากอะ แต่แบบเมื่อยนะก็แบบถ้ากินแล้วรู้แล้วนะ
<laughs> ครับโอเคครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณพี่เวลาวันแล้วก็ต้องขอโทษพี่เบียร์อีกรอบนะครับผม <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้สักก่อนได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บูมหน่อยในเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
อย่างไรเลย บ๊ายบายครับผม
ได้ค่ะ
บ๊ายบายครับ